วันนี้จะพามาชิมฝรั่งหงจ้วนสือนะครับอพอดีปลูกในเข่งไว้ สี่ห้า ต้นนะครับ ก็วันนี้สุกคาต้นนะครับ ก็เลยจะ พามาเก็บนะครับ แล้วก็ชิมดูจับลูกมันจับดูมันนุ่มๆนะครับ เดี๋ยว เราจะไปชิมด้วยกันนะครับ เปิดครับ นะครับ หงจ้วนสือหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผลนะครับมีอยู่ผลเดียวนะครับ อันนี้ก็หงจ้วนสือปลูกในเข่งนะครับ สี่ห้า เดือนนะครับ ส่วน หงจ้วนสือตัวนี้ผมนำเข้าเองมาเองมาจากไต้หวันนะครับ ก็ เพิ่งอนุบาลไว้ก็เดี๋ยวเตรียมเอาลงดินนะครับ ก็จะลองชิมดูทั้งสองต้นที่นำเข้ามาเองกับต้นที่ซื้อที่ไทยจะรสชาติต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะพาไปชิมผลที่ ซื้อต้นจากเพื่อนในกลุ่ม ปลูกฝรั่งนี่แหละครับนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ดูจะหนักกี่กรัมนะครับหงจ้วนสือ นะครับ หงจ้วนสือลูกนี้หนักเอ่อ สองร้อยสี่กรัมนะครับ หนักสองร้อยสี่กรัมนะครับ ผลก็ยาวสามนิ้วกว่านะครับ สามนิ้วกว่า ก็เราก็มาดูเนื้อในมันนะครับ ว่า หงเป่าสือเลยสุกเต็มที่แล้วเนี่ย เออ สุกจัด ครับเนื้อแดงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดความหวานกันนะครับ ก็ลองวัดความหวานดูแล้วนะครับ ได้ ประมาณสิบกว่าองศาบิกนะครับ